แจกสูตรวิธีทำเนสกาแฟเย็นครับผมพร้อมกับเคล็ดลับนะครับว่าใช้กาแฟตัวไหนที่มีรสชาติหอมเข้มครับทำกินได้ทำขายได้นะครับทำยังไงไปดูกันเลย เตรียมเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่รสมาถุงนี้เลยนะครับเป็นกาแฟสำเร็จรูปผสมกาแฟคั่วบดครับผมเข้มกลิ่นหอมกรุ่นนะครับได้รับความรู้สึกแบบกินกาแฟสดเลยครับผมสูตรวันนี้เราใช้อยู่ทั้งหมด 2 ช้อนชานะครับนำมาละลายกับน้ำร้อน 90 มิลลิลิตรครับใส่ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายอย่างละ 2 ช้อนชาครับผมคนให้ละลายอีกรอบหนึ่งครับนมข้นหวาน 30 มิลลิลิตรนมข้นจืด 20 มิลลิลิตรผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับเตรียมแก้ว 16 ออนซ์มานะครับใส่น้ำแข็งลงไปใส่เนื้อกาแฟเย็นที่เราชงไว้ลงไปเลยครับผมใครจะท็อปปิ้งด้วยนมข้นจืดอีกรอบนึงก็ได้เช่นกันครับก็จะได้แล้วนะครับเนสกาแฟเย็นของเราครับทำง่ายมากเลยนะครับลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยดื่มตอนเช้าเนี่ยก็สดชื่นมากๆเลยครับรสชาติเนี่ยมีความหอมกลมกล่อมนะครับแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยครับอย่าลืมไปจัดเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรสนะครับมาจัดแบบพี่บิ๊กได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผม